ใครที่เลี้ยงกระต่ายเหมือนกันนะคะหยกไปเจออาหารเม็ดตัวหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เป็นแบรนด์ที่อยากแนะนำเลยของ Tiny Kingdom นั่นเองค่ะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่กากน้ำตาล ไม่ใส่กระถินนะคะ หมดห่วงเรื่องท้องอืดหรือว่าย่อยยากได้เลยค่ะ กระต่ายหรือพวกสัตว์ฟันแทะนะคะ ทุกคนถ้าท้องอืดเนี่ยก็คือเป็นอันตรายถึงชีวิตเลย และที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือค่ารักษาแพงมากนะคะ ดังนั้นเราจึงควรเลือกอาหารแล้วก็หญ้าที่ดีให้กับน้องนะคะ เพื่อให้น้องเขาแข็งแรงแล้วก็อยู่กับเราเป็นนานๆค่ะ ก็อาหารเม็ดตัวนี้นะคะยังมียักษ์คาค่ะที่ช่วยดูดซับแอมโมเนียทำให้ลดกลิ่นฉี่ของน้องนะคะ ใครที่เลี้ยงในห้องเหมือนกันเลี้ยงในคอนโดหรือตามหอพักนะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ และก็ยังมีวิตามิน A ที่สูงนะคะ จากโกจิเบอรี่ค่ะ ช่วยเรื่องระบบสายตาแล้วก็ระบบประสาทของน้องด้วยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 เลยตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2566 หรือว่าจนกว่าของจะหมดเลยค่ะ ใครที่ไม่สะดวกออกไปหาซื้อนะคะหยกก็จะแปะไว้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือสามารถกดได้เลยค่ะ